สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิยธิดานาคสวัสดิ์ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายปุญญาพัฒน์สวัสดิ์รักษาครับ
หนูชื่อเด็กหญิงไทยรัตนสถานค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเราจะพาไปเรียนรู้เรื่องที่สำคัญต่อคนไทยทุกคนค่ะ เธอรู้ไหมเรื่องอะไร
เราไม่รู้ แล้วเธอล่ะรู้ไหมเรื่องอะไร
ก็เรื่องการปลูกข้าวไง
ใช่แล้วเรื่องนั้นก็คือการปลูกข้าว ซึ่งเป็นหัวใจของชาวนาไทยและอาหารหลักของทุกบ้าน หลายคนอาจคิดว่าการปลูกข้าวแค่หว่านเมล็ด แล้วก็รอน้ำท่า แต่จริงๆ แล้วมีขั้นตอนหลายอย่างเลยค่ะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปรับฟังช่วงที่ 1 การเตรียมดิน ก่อนจะปลูกข้าวได้ สิ่งแรกที่ต้องทำคือการเตรียมดิน เพื่อเพิ่มการเจริญเติบโตของต้นข้าวค่ะ ชาวนาจะไถดินให้ร่วนซุย เอาวัชพืชออก จากนั้นปรับพื้นที่ให้เรียบ เพื่อให้น้ำกระจายตัวได้ทั่วถึงค่ะ ในบางพื้นที่อาจจะมีการใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักเพื่อเพิ่มธาตุอาหารในดินด้วยค่ะ
ช่วงที่ 2 การเพาะเมล็ดและหว่านกล้า หลังจากเตรียมดินเสร็จแล้ว ขั้นต่อไปคือการเพาะเมล็ดและหว่านข้าวครับ ชาวนาจะเลือกเมล็ดพันธุ์ที่แข็งแรงไม่มีเชื้อราแล้วนำไปแช่น้ำประมาณ 1-2 วัน ให้เมล็ดงอกเล็กน้อยก่อนครับ จากนั้นก็นำไปหว่านลงในแปลงเพาะกล้า หรือในบางพื้นที่อาจใช้วิธีหว่านตรงลงในแปลงนาก็ได้ครับ เมื่อกล้าข้าวเริ่มโตก็ต้องมีการดูแลที่ดีนะครับ ไม่ใช่แค่ปล่อยไว้เฉยๆ การดูแลมีหลายอย่าง เช่น ควบคุมน้ำไม่ให้ขาดน้ำหรือท่วมมากเกินไป ใส่ปุ๋ยเพื่อเร่งการเจริญเติบโต และที่สำคัญ ป้องกันแมลงและวัชพืชเช่นหนอนกอเพี้ยและหญ้าที่แย่งอาหารต้นข้าวครับ
ช่วงที่ 4 การเก็บเกี่ยว เมื่อข้าวอายุครบประมาณ 3-4 เดือนแล้ว ข้าวจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทอง ก็จะเข้าสู่ช่วงการเก็บเกี่ยวค่ะ หลังจากเกี่ยวแล้วจะมีการนวดข้าวเพื่อแยกเมล็ดออกจากกวง และนำไปตากแดดให้แห้งค่ะ ช่วงที่ 5 การเก็บรักษา และขายผลิต หลังจากตากข้าวแห้งแล้ว ชาวนาจะนำข้าวไปเก็บไว้ในยุ้งฉางหรือโรงสี เพื่อรอขายสีเป็นข้าวสารค่ะ บางคนอาจเก็บไว้กินเอง บางคนส่งขายให้โรงสีหรือตลาด บางครั้งก็นำไปแปรรูปเป็นขนมไทยต่างๆค่ะ
ข้าวที่เรากินจึงไม่ใช่เรื่องง่าย ๆเลยนะคะ ต้องผ่านขั้นตอนหลายอย่าง เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
วันนี้เราได้พาเพื่อนๆไปรู้จัก 5 ช่วงสำคัญของการปลูกข้าว ได้แก่
1. การเตรียมดิน
2. การเพาะเมล็ด
3. การรักษา
4. การเก็บเกี่ยว
5. การเก็บรักษา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณค่ะ
Subscribe ขอบคุณครับ